ครับผมเดี๋ยวจะมาดูวิธีการทำหลอดนีออนแบบนี้นะครับเสียงอาจจะอู้อี้ไม่ค่อยสบายหนึ่งแบบนี้นะครับ แบบทั้งเส้นแล้วแบบทั้งตัวหนังสือเส้นขอบตัวหนังสือ นะครับผมผมก็เปิดเอกสารใหม่เตรียมไว้แล้วตรงนี้ นะครับ ก็คราวนี้ผมจะพิมพ์ตัวหนังสือไปก็คือ ลองพิมพ์ designdeedee นะครับผม ก็ลองพิมพ์ดูแบบนี้นะครับ อ่ะแบบนี้เราเริ่มที่ตัวหนังสือก่อนแล้วกัน ผมก็ตอนนี้มันมีสี fill คือสีเทาตรงนี้นะครับ สีด้านในสีเทาอยู่ ผมก็ลด fill ลงไปเหลือศูนย์ครับ มันก็จะมองไม่เห็น เพราะว่าเราไม่ได้เติมสี ให้กับมันเลยนะครับผม แล้วคราวนี้ผมก็ไปคลิกขวานะครับ แล้วก็ไปใช้ blending option นะครับ หรือว่าดับเบิลคลิกให้กับตัวมันก็ได้นะครับผม ก็จะเหมือนกันนะครับ ก็จะได้หน้าต่าง layer style นะครับขึ้นมา คราวนี้ผมที่ผมจะทำก็คือ ผมก็จะทำ stroke ให้กับมันนะครับ คลิกที่ stroke นะครับ แล้วก็ไปที่ stroke parameter ตรงนี้นะครับ ก็จะให้ stroke มันใหญ่สักนิดนึงนะครับ ก็จะได้แบบนี้เห็นไหมครับ fill type นะครับ ผมก็จะเลือกเป็นแบบ gradient นะครับ แล้วก็กดไปที่แท็บตรงนี้นะครับ ไม่สบายนิดนึงนะครับ ผมก็ทำการปรับสีเลื่อนตรงนี้ให้ตรงกลางเป็นสีขาวนะครับ ตรงสีดำนี่ผมเปลี่ยนเป็นสีฟ้าอ่อนนะครับ แล้วผมจะทำหลอดนีออนสีประมาณสีฟ้า เหมือนหนังเรื่องทรอนนะครับ อย่างนี้นะครับ ก็เลือกอย่างนี้ปุ๊บ ตรงนี้ด้วย ก็เรียบร้อยนะครับ กดโอเคนะครับ ตรงนี้ตรง fill type เนี่ยผมเลือกเป็นเอ่อ อ่าเลือกเป็น shape burn shape burn นะครับ มันก็จะไปอยู่ตรงตรงขอบตัวหนังสือแบบนี้ครับเห็นไหมมันจะไล่อย่างเงี้ยครับแล้วก็ใส่ outer glow สีเมื่อกี้ไปนะครับ outer glow นะครับ สีน้ำเงินนะครับ ไม่ค่อยสบายก็อาจจะเบลอๆได้ครับ นะครับผมกดโอเคครับ ตอนนี้มันยังดูไม่ glow ใช่ไหมครับ ผมก็จะจะปรับ ตัว spread ตัวนี้นะครับ ขึ้นมาหนึ่งแล้วก็ตรง blend mode นะครับ ผมใช้ normal นะครับ อ่า เพื่อให้มันเห็นได้ชัดเจนนะครับ แบบนี้ตัวไซส์ด้วยนะครับ ให้มันไซส์ให้มันสว่างออกมาอย่างนี้เห็นไหมครับ แล้วก็ตัว spread ตัวนี้ ตัว spread อาจจะน้อยหน่อยนะครับ แล้วแต่ความชอบก็ลองปรับให้มันพอดีพอดีนะครับ อ่า คราวนี้ก็ได้ตัวหนังสือแบบ neon แล้วนะครับ คราวนี้แต่ด้านในมันจะไม่มีความ glow ขึ้นมา ผมก็ต้องเลือก inner glow ครับ องศาอาจจะสักเก้าสิบนะครับ แล้วก็เลือกให้เป็นสี สีฟ้าครับ แบบเมื่อกี้เลย แบบนี้นะครับ distance ก็อาจจะให้มันกว้างนิดนึง ตัว size นะครับ distance แล้วก็ตัว size ให้มันใหญ่นึงฟุ้งๆอย่างนี้นะครับ อาจจะไม่ต้องเยอะก็ได้ ก็จะได้หลอดนีออนแบบนี้ ผมต้องเปลี่ยน background สีดำหน่อยนะครับ เพราะส่วนมากหลอดนีออนก็จะอยู่ บน background สีดำอาจจะได้ดู สวยงามนิดนึงนะครับ อ่า ก็จะได้อารมณ์ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ outer glow อาจจะยังดูไม่ค่อยชัดก็ปรับได้จริงๆก็ปรับได้ครับ outer glow inner glow ยังดูน้อยอยู่ ก็ปรับ distance ปรับอะไร ให้มันดูชัดเจนขึ้น อ๋อ นี่มันเป็น multiply อยู่นะครับ ตัว inner glow ก็ปรับเป็น normal ให้ดูชัดเจนมากขึ้นนะครับ outer glow ก็ ผมก็จะดันให้มันขึ้นมาอีกหน่อยนึง แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะดูสว่างขึ้น เป็นเหมือนทรอนเลยครับ อ่า คราวนี้หนังเรื่องทรอนครับ โอเค คราวนี้เราก็ได้ตัวหนังสือแล้ว เรียบร้อย จะไปดูเรื่องเส้นนิดนึงนะครับ เรื่องเส้นนี่ก็ต่างกันนะครับ ผมก็จะลองดูใช้ปากกาวาดเส้นขึ้นมานะครับ ต้องเลือกตรงนี้เป็น อันนี้มันเป็น shape layer นะครับ ผมจะเลือกให้เป็น path อย่างเดียวครับ เส้น path สร้าง layer ใหม่ก่อนนะครับ แล้วก็เขียน เส้น path ขึ้นมานะครับผมลองเขียนมาดูแบบนี้นะครับ คราวนี้ นะครับ เดี๋ยวตัวหนังสือข้างบนผมจะเปลี่ยนสีให้มันดูให้ดูด้วยแล้วกันนะครับ แต่เดี๋ยวทำเส้นให้ดูก่อน แล้วผมก็ fill สี นะครับ อ่ะต้องเลือกตัวที่สองเป็น path นะครับเฉยๆ อันนี้มันเป็น shape object นะครับ ตัวที่สองครับเป็น path นะครับ แล้ววาดเส้น path ขึ้นมาปึ๊บ แบบนี้ครับ แล้วก็ผมก็จะ fill ตัวเส้น path นะครับ โดยใช้เครื่อง brush tool ตัวนี้นะครับ อันนี้มันใหญ่ไปนิดนึง ผมก็จะเป็นแบบ สักสิบเก้า แล้วก็ไม่มี ความฟุ้งของขอบนะครับ หรือ hardness ก็เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปที่ Windows แล้วก็ Path นะครับ ใช้ Stroke Path ตัวนี้นะครับ คลิกขวาที่ตรง Path Panel นะครับ แล้วก็ Stroke Path ตัวก็ได้ อ่า แล้วก็เลือกเป็น Brush กดไม่ต้อง Simulate Pressure ก็ได้ กดโอเค ก็ได้ขึ้นมาอย่างนี้ อ่า คราวนี้ได้แล้ว เมื่อกี้ก็พลาดไปนิดนึงลืมนะครับ อันนี้ได้เส้นเป็นเหมือนเส้นหลอดนีออนโค้งๆแล้วนะครับ ผมก็ใช้ blending option เหมือนเมื่อกี้ครับ เซตคล้ายๆกันนะ ตัวนี้ก็ผมจะเซตให้มันดูเวอร์นิดนึง ให้ดูแปลกๆ outer glow นะครับ ก็เป็นสีฟ้าๆใช่ไหม ไม่ค่อยสบายเป็นหวัดก็ขอโทษด้วยนะครับ มีการ เอ่อ ฮัตชิวด้วย <laughs> ก็ได้เส้นโกล์อย่างนี้ขึ้นมานะครับ ส่วนตัวด้านในนะครับ สีขาวตรงนี้อยากจะทำให้เป็นเหมือนลักษณะหลอดนีออนนะครับ หลอดแก้วอย่างเงี้ยครับ ก็โดยการใช้คำสั่ง bevel นะครับ คลิกไปครับปุ๊บ ก็จะเงาขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ ผมก็จะใส่ตัวเงา หรือตัว shadow mode ตรงนี้นะครับ เปลี่ยนสีมันนะครับ ให้เป็นสีน้ำเงินเข้ม เห็นไหมครับ ตรงนี้ครับ มันก็จะเข้มขึ้น แต่สียังผิดอยู่ ก็ยังไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ พยายามปรับสีอยู่ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกัน แล้วเลือก contour ไปที่ contour นิดนึงนะครับ แล้วก็เลือกตัวกราฟของ contour เป็นแบบนี้แล้วกัน อ่า มันก็จะได้หลอดเงาๆเห็นไหมครับ ลักษณะเหมือนหลอดแก้ว อันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ลักษณะของตัวหลอดนีออนนี้ผมก็ลบผ่านทิ้งนะครับ อ่า แบบนี้ คราวนี้ก็ไปลอง คราวนี้ผมจะลองเปลี่ยนสีให้กับมันนะครับ จะลองเปลี่ยนสีให้กับตัวนี้ก็สร้างอีก layer ใหม่ขึ้นมานะครับ แล้วก็ใส่สีให้กับ เทสีไปบนนี้เลย อยากได้สีอะไรก็ใส่ลงไปนะครับ เอาเลือกเหลืองดูก่อนนะครับ paint เลยใช้ปากกา paint นะครับ brush หัวใหญ่นิดนึง ก็ hardness ก็เยอะๆ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ฟุ้งเยอะๆ ผมก็ paint ตรงนี้เหลืองนะครับ อ่า ง่ายนะครับ คราวนี้ ตรงนี้น้ำเงินหน่อยนึง แล้วก็ขอโทษทีนะครับ เมื่อกี้ฮัตชิว <laughs> แล้วก็ตรงนี้นะครับ ก็เขียว ผมจะได้เขียวแบบนี้ นี่ครับ ตรงนี้ด้วยก็ได้ เอาทำข้างล่างด้วยก็ได้ทีเดียว แล้วก็สีชมพู แล้วแต่ชอบนะครับอันนี้ อ่ะ เอาแค่นี้พอแล้วกันนะครับ ผมก็ตัวนี้ก็จะเป็นเฉพาะตัวเพลทสีนะครับ layer นี้ แล้วก็ไปที่ blending mode ตัวนี้นะครับ แล้วก็เลือก color นะครับ ปึ๊บ มาทำการย้อมสีให้กับเจ้าตัวหลอดนีออนเป็นอีกสีหนึ่งแบบนี้นะครับ ยังไงก็ลองทำเล่นดูนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ